ซึ่งนะคะหลายคนบอกว่าแล้วเราจะ เขาดาวพร้อมกันยังไง เดี๋ยวหน้าจอเราจะมี
เขาจะมีบอกตัวเลขจะรันขึ้นมาเรื่อยๆนะนับเวลาตามนั้นพอดีเลยนะฮะ
ใช่ แหมนี่ก็ตื่นเต้นแล้วแต่ใครตื่นเต้นบ้างไหมขอเสียงคนตื่นเต้นที่จะก้าวข้ามปีหน่อยเร็
ว้า
ว
วตอนนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะ ข้างในซ้ายขวานะ ข้างนอกก็มีนะ ข้างหลังก็มีนะ FC โอ้ยข้างๆตรงนี้ก็มีนะ โอ้โห ไม่ใช่แค่นี้นะเธอเราพูดถึงพลุหน่อยไหม
ใช่แล้ว
ไม่ใช่แค่ เรามี happy นับถอยหลังกันอย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวจะมีพลุที่ไม่ใช่แค่เฉพาะที่นี่จันทบุรีนะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั้ง 13 แห่งทั่วประเทศ
13แห่งเลย
เราจะสร้างปรากฏการณ์พลุนะ synchronize นับแสนลูกไปพร้อมๆกันเลย
และตอนนี้นับถอยหลังไม่ถึง1 นาทีแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังตั้งแต่10เป็นต้นไปนะครับทุกคน
เตรียมนะคะ เตรียมความสุขที่กำลังจะมาถึงในปี 2026 ให้มาถึงทุกๆคนที่เซ็นทรัลของเรา
ครับและแน่นอนข้างหน้าหาองศาดีๆนะครับอย่าพุ่งไปทางผมนะ
เอาล่ะทุกคนค่ะอีก 30 วินาที
โอ้ my god เราจะเข้าสู่ปีใหม่แล้ว
สุดท้ายแล้ว
ว้าวว้าวว้าวลุ้นลุ้นลุ้น
เดี๋ยวนะเตรียมเสียงเลยนะ
ลุ้นนะ
เตรียมเสียงเลย
อย่างที่บอกนะครับพลุมาด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังเตรียม record เลยนะ
ตั้งแต่10นะฮะ
เอาล่ะมา
10
10 9
9 8 7
8 6
6 5 4 3 2 1 Happy New Year สวัสดี2026ว้าว สวัสดีปีใหม่นะครับ
ขอให้มีรอยยิ้มมีความสุขมีแต่เรื่องดีๆเรื่องราวดีๆกับทุกๆคนเลย
ปีม้ามาถึงแล้ว เซ็นทรัลจันทบุรีจัดให้
ขอเสียงดังครั้งหนึ่งให้กับ Love Union The Sky ผู้แห่งความรักที่หลอมทุกดวงใจกับค่ำคืนนี้ค่ะ เย้
เออเออ
เราได้เฉลิมฉลองพร้อมกันนะคะ ทั่วท้องฟ้านี้กับศูนย์การค้าเซ็นทรัล 13 แห่งทั่วประเทศไทยแน่นอน ชาวเซ็นทรัล เซ็นทรัลจันทบุรีคือโนหนึ่งในใจของเราเลย ดีใจมากขอเสียงค่ะขอเสียงให้พูดอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ปีนี้เฮงเฮงเฮงปังปังปังแน่นอนนะฮะสวยงามไหมฮะ ถ่ายกันไว้ครบนะ รับรองโพสต์เพจแล้วก็ขอความร่วมมือแฮชแท็กเหมือนเดิมนะฮะ
นี่ฝากด้วย
แฮชแท็กไว้หน่อยแต่ว่าสวยงามตระการตามากจริงๆนะฮะ